กราบสบายดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายหมดสุขุสุขคนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วยามแลงๆพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากมาต้อนอีกแล้วจ้า คือเก่าค่ะ เป็นก้อยซอยจ้า นี่
2,500
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มื้อนี้ยามแลงบรรยากาศแบบช่วงเย็นๆเนาะค่ะ คือจั่งฝนสิตกฟ้าฮ้องหึมหึมอยู่แล้ว
ลมเย็นๆนั่งห้อย
ลมเย็นๆค่ะ ผักกับของเฮาค่ะ มีผักแพวนะคะ แล้วก็นางเลิศค่ะ เอิ้นให้สุภาพ น่ารัก เรียบร้อย กะหล่ำ แล้วก็มีบักแตงนำค่ะ นี่ ลูกโดดจ้า มีหมากกระเทียมนำค่ะ เอาละพี่น้อง ตามฮีตคองประเพณีนะคะ ก่อนเฮาสิกินแนวแซ่บๆ เฮาก็ต้องมีการแก้ก่อนจักหน่อย <laughs> มาจ้า เบื้องหลังความอร่อย
วันนี้ราคาทองคำอยู่ที่ 32,000
ปลาหายไปไสแล้ว มาจ้า กินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้ได้ลาบดิบค่ะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อเนาะจ้า มาค่ะ นี่ มาพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง คุยโลดค่ะ นี่จ้ะ แซ่บค่ะ ขม ขมกำลังดีค่ะ
นี่มันสุดยอด สุดยอดเลยอะ 20 บาท สวยมากเลยนะลูกค้า เขาบอกว่าทิ้งไปโคนไปได้เลย แม่อยากใช้เก็บเก็บเลย
ขมกำลังดีพี่น้อง
ทานเลย
มันเป็นก้อยซอยค่ะ เอาละ ไปกินที่อื่นปะ ลูกโดดพี่น้อง ใช่ค่ะ มาค่ะ แซ่บค่ะ ขมกำลังดี กระเทียม มาอีกแล้วหรือ เอาลูกอ่ะ ไปกินที่อื่นนะ สบายนาง เคี่ยวกึดกึดค่ะพี่น้อง พริกโดด อ่ะ เสียงเคี้ยว วันนี้บรรยากาศดีนะคะบ่ฮ้อนหลายปานใด หมักแตงกรอบๆค่ะ คือจังฝนสิตก เริ่มเข้าฤดูฝนแล้วเด้อเนาะค่ะ
เข้าแต่มือ
เข้ามื้ออื่นบอก
มื้อนี้วันที่22เหรอ
ใช่
แม่มันเริ่มเข้ากับมื้อนี้แหละ มื้อนี้เริ่มต้นเลย
เริ่มต้นฤดูฝน
แม่นมื้อนี้เลย
ถ้าอากาศก็ยังร้อนอยู่ แต่ยามแลงมากะมีลมพัดเย็นจักหน่อยนะคะ
นายกประเทศไทยพูดภาษาอังกฤษได้แล้ว เย้ นายกประเทศไทยพูดภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะแม่ ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเป็นอย่างเดียวนะกินซอยจุ๊เป็นด้วยล่ะ นอนก็
มื้อนี้กินลาบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมากินซอยจุ๊พี่น้อง ไม่ได้กินโดนแล้ว คิดอยากอยู่ คิดอยากซอยจุ๊อยู่นะคะ ผักกรอบๆ สบายนางพี่น้อง ยำกึดๆ ลูกโดดใส่เข้าไปค่ะ ข้าวเหนียวติดมือ ให้พี่น้องคำสุดท้าย เบิดเข้าไปกระสอบนึงนะคะ
เธอไปไหนมาเหรอลูกตาล เธอไปกินเหล้านำแนวนี้เธอนะ โอ้อยากได้กระเป๋าสักกระเป๋าจัง
อิ่มค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มันหน่อยคือเก่าค่ะแล้วก็ขอโทษขออภัยผู้ที่เพิ่นบ่กินดิบของดิบของแดงจังซี่นำนะคะ เป็นความชอบของไผของเรานะคะ <laughs> สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ